ทุกท่านนะครับ หลังจากที่นัดลงคลิปไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ อัปเดตสินค้าหน้าร้านไปก็ลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะครับ รถก็ติดจองไปหลายคันน่าจะประมาณ 6 คันแล้วนะครับวันนี้นะครับเหลือรุ่นไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ใครเร็วรีบมาจับมาจองนะครับ ใครที่กำลังพอมีทุนทรัพย์นะครับ อยากได้รถไถไว้ใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับมีสวยๆยังเหลือไว้ให้ลูกค้านะครับ อีกหลายคันเลยหรือว่าใครที่อยากจะผ่อนนะครับ ก็จะเป็นยันม่านะครับโซนยันม่านี่ผ่อนได้ทุกคันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโซนคูโบต้าตรงนี้นะครับ เป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางยกล่องหางขุดมันโรตารี่นะครับ พวกถังปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับ ขายผ่อนได้นะครับเงื่อนไขในการผ่อนนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะผ่อนลูกค้าจะต้องมีบัตรเกษตรกรนะครับบัตรเกษตรกรที่ เขาเรียกว่าเกษตรอำเภอเขาออกให้เนาะเขาเรียกว่าสมุดเขียวนั่นเองนะครับ เครื่องปลูกอ้อยอย่างนี้ก็สามารถผ่อนได้นะครับ วันนี้ผมมาในคลิปของวันที่ 22 นะครับ ตุลาคม 2568 ครับ พาชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ใครสนใจคันไหนรีบจับรีบจองเลยนะครับ คันแรก KRT ครับ 14 แรงม้า คันนี้ยังอยู่นะ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียว 100,000 กับ 5,000 นะครับทำไมถึงเป็นราคานี้นะครับ เพราะว่ารถผมเช็คให้ใหม่นะครับยางนะครับ ใส่ให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ สภาพรถสีเดิมๆ หากลูกค้าเอาหางด้วยนะครับ เอาหางพรวนไปพร้อมนะครับ คันนี้จะจบที่ราคา 125,000 นะ เอาหางพรวนพร้อมก็จะจบที่ 125,000 มาคันที่ 2 ครับ ตัวนี้จะเป็น คูโบต้านะครับ รุ่น B 2140S รถ 100 ชั่วโมงนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 67 นะครับ รถปี 67 รถใช้งาน 1 ปีนะครับ เป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์นะครับ มีแค่โครงกันอ้อยแถมให้นะครับ ตัวนี้ 189,000 ครับ ใครไวรีบมาจับจองได้เลยนะครับสำหรับ B21 ตัวนี้ก็รถเหมาะสำหรับงานพรวนร่องเข้าร่องอ้อยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ B24 นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ปี 64 นะ ตัวนี้ 229,000 ครับ 229,000 ตัวรถโครงกันอ้อยเช่นกันนะครับ ความแตกต่างระหว่าง B24 กับ B27 ก็นะครับ ตัวรถไม่หนีกันนะครับ ก็แตกต่างกันที่ระบบของพวงมาลัยซะมากกว่า 24 จะเป็นพวงมาลัย power แล้วนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ27 นะครับ 27 ก็จะมี draft control เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นพวงมาลัย power สูงกว่ากันหน่อยเดียวนะครับ สูงกว่ากันหน่อยเดียว ตัวนี้จะเป็นรถปี 63 เนาะ ปี 63 ใช้งานก็จะอยู่ที่ตัวนี้ 902 ชั่วโมงการทำงานนะครับ อุปกรณ์โครงกันอ้อย ชิ้นเดียวเช่นกันนะครับ ตัวรถและโครงกันอ้อยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 255,000 นะครับ ถ้าใครอยากได้เครื่องสางใบอ้อยไปพร้อมก็บวกเพิ่มอีก 38,500 นะครับมาชมในโซนของรถไถรถแทรกเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถตระกูลที่ เราเอาไปเข้าสวนเนาะเราเอาไปเข้าสวนไปลุยสวนอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า B2140 นะครับ21แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ ไปใส่เครื่องตัดหญ้าก็ได้นะครับ FC ทางใต้ก็ถามเยอะเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ รถใช้งาน 72 ชั่วโมงงานครับ ตัวนี้นะครับ หางใบเต็มๆนะครับ หางใบเต็มๆนะครับ FC ท่านใดสนใจอยากได้ไว้ใช้งาน ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าท่านซื้อรถใหม่นะครับ ราคาสูงกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่รถมือ2ชั่วโมงน้อยๆแบบนี้นะครับ ผมให้ราคาพิเศษที่229,000นะครับ229,000มาอีกหนึ่งคันครับ32แรงนะครับ32แรงม้านะครับรุ่นนี้ก็เป็นตัว SP อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนครับ คันนี้ให้ FC นะครับที่329,000นะครับ329,000รถปี66นะครับ1,600ชั่วโมงมาอีกหนึ่งคันนะครับ34แรงคันนี้ยังอยู่นะตัวนี้เช็ค เปลี่ยนลูกหมากให้แล้วนะครับเช็ค พวกจุดรั่วจุดซึมให้แล้วนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังก็คือใบดันพร้อมกับผานพวนนะครับผมให้ฟรีที่ราคาเพียง 155,000นะครับส่วนถ้าลูกค้าเอาพร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่ที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 179,000นะครับ36แรงเหลือ2คันนะครับคันละ 229,000ครับคันนี้นะครับสวยๆเลยรถใช้งานได้ปกติก่อนราคาก่อนปรับสภาพนะครับราคาก่อนที่จะไปเช็ครถแห้งๆเลยนะครับ36แรงได้2ชิ้นนะครับคันนี้ 220,000นะครับปีเดียวกันนะครับรถปี54เหมือนกันนะครับคันนี้สภาพยางมันจะสูงกว่ามันก็เลยราคาสูงกว่า 9,000 คันนี้ 220,000นะครับคันนี้จะเป็นรถสีเดิมๆนะลูกค้าสีสันสวยมากนะครับคันนี้สีสันสวยมากนะครับมา L40 นะครับ L40 SP จะมีปี65นะครับมีปี65กับปี63นะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปี65นะครับคันนี้จะเป็นปี65นะครับคันนี้จะเป็นปี63นะครับราคาเดียวกันนะอุปกรณ์ได้2ชิ้นเหมือนกัน FC นะครับ365,000นะครับตามสภาพนะถ้าว่าเช็คเก็บสีเก็บรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็บวกเก็บงานเพิ่มอีก10,000นะครับบวกเก็บงานเพิ่มอีก10,000นะครับมาชมกันต่อครับตัวนี้ L4018 SP อันลูกค้าเข้า L4018 DT ครับ รุ่นนี้เป็น DT นะเป็น DT นะครับไม่ใช่ SP นะครับแต่ว่าเราติดสติกเกอร์นะครับทำเป็นโฉม SP รถสวยนะฮะ FC นะ รถสวยนะครับเช็คให้พร้อมใช้นะครับตัวนี้ เอาไปที่ 339,000นะครับ 339,000 เล่มทะเบียนชุดโอนครบพร้อมนะครับสีสันเดิมๆสวยๆ มาใครหา45อยู่นะครับเป็นรถรุ่นเก่าแต่ว่าเก๋าใช้งานทนนะครับทนประหยัดน้ำมันแล้วก็กำลังแรงม้าดีนะครับคันนี้อุปกรณ์ได้ดันหน้าชิ้นเดียวนะครับราคาอยู่ที่ 189,000นะครับ 189,000 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ มาชม47นะครับ L4708 DT สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ยางนะครับยางได้ใหม่4เส้นนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ นะครับได้หน้ากากได้ท่อซิ่งนะครับได้หางพวนพร้อมนะครับเช็คสวยๆแบบนี้เลยเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เหมือนรถใหม่แบบนี้เลย FC ได้ไปพร้อมใช้พร้อมลุยคุ้มแน่นอนคันนี้เอาไปที่ 379,000 ครับ 379,000 มาชมกันต่อครับตัวนี้ L5018 นะครับตัว DT นะครับเป็นตัว DT 5018 DT 4 สูบนะครับตัวนี้ 4 สูบเช็คสภาพพร้อมใช้พร้อมหางพวนใหม่ครับยางใหม่4เส้นสีสันสวยๆ 2,000 ชั่วโมงนิดๆนะครับ 2,000 ชั่วโมงนิดๆผ่านตรงรุ่นนะ246 FC นะครับท้ายเก็บงานใหม่นะฮะตัวนี้จัดไปราคาพิเศษเลยราคาแบ่งกันไปใช้นะครับ 440,000 นะครับเช็คร้อยปรับสภาพพร้อมใช้นะครับได้ยางใหม่ลูกค้าคุ้มเลยนะครับตัวนี้นะลูกค้าไปพร้อมลุยเติมน้ำมันทำงานได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้เป็น50แต่ว่าอัปเกรดเป็น5228นี่วันนี้ให้ช่างเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับเช็คยางใหม่4เส้นนะครับได้หางใหม่คันเมื่อกี้ 440,000 เนาะคันนี้ 469,000 นะครับนี่ดูชั่วโมงหน่อย เนี่ย 4.8 ชั่วโมงการทำงานนะครับเนี่ยชั่วโมง 4.8 ชั่วโมงการทำงานก็คือเราเปลี่ยนเรา rebuild recheck ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ชุด body เป็น522นะครับชุด body เป็น522นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรตามนี้ 0918611191 นะครับถัดมานะครับชมกันต่อครับ อิเซกินะครับ NT 554 54 แรงม้า 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel รุ่นนี้จะมีกระบอกช่วยยกนะ FC นะ ราคารถโอ้ถือว่าพร้อมใช้สวยเลยนะครับประเด็นมันก็คือ มันใช้งานดีมากสำหรับรุ่นนี้ตัวรถค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่ลงนาได้หางพวนได้ใหม่ครับยางหน้าได้ใหม่เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับสีสันสวยๆเดิมๆนะครับชุดบนสีเดิมนะชุดคันล่างเก็บสีให้ใหม่นะครับเช็คแล้วเรียบร้อยเอาไปที่ 379,000 พอนะครับ379มาอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า MU 4902B ผมมีในสต็อก2คันนะครับมีในสต็อก2คันแล้วก็มี MU 57อยู่ด้านหลังนะครับเอาไปเช็คอยู่MU 49คันนี้ 440,000นะครับไม่มีหางนะครับรถปี 63นะครับคันนี้จะอยู่ที่ 430,000นะครับคันนี้ชั่วโมงจะสูงหน่อยนะครับคันนี้ชั่วโมง 3,000 ชั่วโมง นะครับรถปี 63 เช่นกันนะครับมาดู M 5000ครับ ตัวนี้ปล่อยราคาต่ำกว่าทุนนะเพราะว่าอยู่นานแล้วนะครับแบ่งปัน FC ไปใช้ตัวนี้ 299,000 ครับ M 5000เช็คใหม่เก็บงานใหม่ปรับสภาพใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่นะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับ EF 725T ยันมา72 แรงม้าคันนี้นะครับใครสนใจมาเลยตัวนี้ผมปรับลดราคาลงแบบโหลดแบบสุดๆ 379,000 นะครับ 379,000 อุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้หางนะครับ2ชิ้นนะครับหางก็จะเป็นหาง7ของ CMT สวยๆนะฮะ มาดูเครื่องอัดฟางครับผมขอแทรกเครื่องอัดฟางหน่อยนะครับมีมือ2อยู่เครื่องหนึ่งนะครับเครื่องนี้เอาไปที่ 149,000นะครับ 149,000สำหรับเครื่องอัดฟางนะครับ แล้วก็ จะเป็นรถไถคันนี้ครับ M7040 มาชมกันต่อนะครับ ตัวนี้เช็คเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากคันหน้าเช็คใหม่ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ รถปี 54 นะครับ FC ราคานี้นะครับ 1 ปีมี 1 ครั้งนะครับ 429,000 นะครับ 429,000 เท่านั้นนะครับ รถตักนะครับ L4018 SP ครับรถตัก 40 แรงม้านะครับ คันนี้นะครับให้ราคาพิเศษนะครับ ให้ราคาพิเศษ 369,000 นะ เป็น SP นะรุ่นนี้นะ FC หรือว่าถ้าใครอยากได้รถตักราคาที่มันถูกกว่านี้ เราสามารถโยกชุดตักไปใส่ 36 แรงแล้วราคามันจะลดลงกว่านี้ได้นะครับอ่ะ 47 แรงตามสภาพนะครับ คันนี้จะอยู่ที่299,000นะครับ นี่มาดูรถตัก มาดูรถตักอีกหนึ่งคันครับกำลังเช็ค คันนี้เป็นรถตักคูโบต้า L50 นะฮะ สีสันแบบสวยมากรถ1,400 ชั่วโมงนะครับ ปี 60 นะตัวนี้นะครับ ปี 60 เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ ดูยางหลังครับ ดอกยางเหลือๆเต็มๆ1,400 ชั่วโมงท้าย แห้งๆเดิมๆนะครับเนี่ยแห้งๆเดิมๆ ใครสนใจอยากจับจองได้นะครับ ตัวนี้ 399,000 รวมเช็ค พร้อมชุดตักแล้วก็ได้เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ MU 5702B นะครับนี่เดี๋ยวพี่พุกสตาร์ทให้ฟังเสียงอ่ะสตาร์ทหน่อย โอ้โห เบิ้ลเบิ้ล สวยมากนะครับคันนี้นะครับ เวทข้างละ2ก้อนนะครับ ท้ายเดิมๆท้ายเดิมๆยางหลังประมาณ 80% นะครับ ยางหน้าประมาณ 70%คลัตช์ไม่เคยตัดครับ อันนี้ให้ FC ไปที่ 489,000 พอนะครับ อันนี้งานบรรยากาศด้านหลังอู่นะครับ รถเกี่ยวอันนี้ของหนองวัวซอก็ช่างกำลังเร่งนะครับเร่งรถจองกันจองหลายคันนะครับ วันนี้ก็ ยันมา51ก็จองครับ39ก็จอง30ก็จองนะครับนี่รถเกี่ยวยันมาติดจองแล้วเนี่ยครับรถเกี่ยวยันมาติดจองแล้วนะครับรถเกี่ยวยันมาติดจองแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ยันมา EF 393T นะครับ ตัวนี้ก็จองนะครับออกผ่านสินเชื่อสดผ่อนได้นะครับ เงินสดเงินผ่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บ พวกยอยนะครับ อะไหล่เราพร้อมครับอย่างนี้เลยนะครับอะไหล่เราพร้อมครบหมดนะครับลูกค้าจะซื้ออะไหล่ก็ได้อะไหล่เราก็มีครบ หัวเครื่องคูโบต้าก็มีนะครับอะไหล่แต่งพวกท่ออะไรต่างๆ ก็มีนะครับอ่ะกลับมาในโซนของ ด้านหน้ากันหน่อยนะครับ มาดูรถเกี่ยวอีกสักหนึ่งคันนะครับ วันนี้ผมพาชมแบบคลิปสั้นๆนะครับ ถ้า ผมอธิบายเร็วไปก็ขอประทานโทษขอประทานอภัย FC กันด้วยนะครับคันนี้ DC 105ครับเพราะว่าบางคนไม่อยากรอไงอยากได้แต่เนื้อเนื้อไม่อยากได้น้ำนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 2,300 ชั่วโมงนะ FC รถปี 59 มีเกลียวดัน นะครับ มีเกลียวดันแท็กสวยสองข้าง ตัวนี้ 539,000 ครับ 539,000นี่ MU 5702อย่าลืมนะครับคันนี้นะครับ MU 5702 489,000นะครับอ่ะ เดี๋ยวพามาดูรถโซนผ่อนรถโซนดาวเหลือคันไหนกันบ้างนะครับวันนี้ก็เพิ่งติดจองนะครับยันมา51แรงม้าก็ ยันมา39แรงจะเหลืออยู่3คันนะครับ โซลิดเข้าล่องอ้อยเหลือคันหนึ่งแล้วก็ YM 357นะครับนี่น่าสนใจตัวนี้นะครับ YM 357พี่อันขับไปขับ351มาหน่อยด่วนเลยนะครับไปขับ351มาหลุดจองไปนะครับไปขับ351มานะครับอ่ะ357ก่อนนะครับ357วางดาวที่ 140,000นะครับ วางดาวที่ 140,000อ่ะฟุกไปก็ได้ฟุกวิ่งไปขับ357คันหน้ากากมาให้พี่หน่อยไปเดี๋ยวให้ฟุกไปก็ได้ อ่ะตัวนี้นะครับ วางดาวที่ 140,000ยางใหม่4เส้น นะครับส่งที่ปีละ 50,000 นิดๆนะครับ 52,000 ประมาณนี้ครับ 52,000 วางดาว 140,000นะครับคันนี้เพิ่งติดจองนะครับตัวนี้ส่งแค่ปีละ 40,000 กว่าบาท ยันมา51แรงม้านะครับคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ EF 514T ตัวนี้ใช้เงินดาวที่ 81,100นะครับส่งงวดที่ปีละ 79,000 ตัวนี้ส่ง4ปีจบ นะครับส่ง4ปีจบหรือว่า ใครที่อยากจะออกแบบเงื่อนไขของฟรีดาวก็ได้แต่ว่าถ้าใครออกแบบฟรีดาวจะต้องมีคนค้ำ2คนคนค้ำจะต้องมีพื้นที่ทำกินคนละ10ไร่แล้วก็คนซื้อจะต้องมีพื้นที่ทำกิน ต่อคน30ไร่นะครับถึงจะออกแบบฟรีดาวได้เงื่อนไขมันอยู่กับบริษัทของยันมาเขากำหนดนะครับเพราะว่าเราผ่อนผ่านสินเชื่อของยันมาเลยนะครับมาดูยันมา39แรงคันนี้นะครับรถปีเดียว นะครับอันนี้เป็นรถปีเดียวรถปี67นะ FC นะครับคันนี้รถปี67นะครับอุปกรณ์ก็2ชิ้นหน้าหลังด้านหน้าเป็นหางบุกเบิกนะ คันนี้วางดาวที่ 95,000นะครับส่งปีละ 40,000 นิดๆนะครับปีละ 47,000นะครับตัวนี้ส่งปีละ 47,000คันนี้ส่ง7ปีนะครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะเป็นรถปี 66นะครับ ตัวนี้วางดาว 97,000ส่งปีละ 34,000ใครที่อยากส่งน้อยๆนะครับส่ง6ปีตัวนี้ส่งปีละ 34,000นะครับรถปี67ส่งปีละ 34,000งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับงวดย่อยเราไปจ่ายเดือนหน้านะครับ อ่ะมา ยันมาสวยๆเลยครับตัวนี้ YM 357A นะครับ YM 357A สวยๆอีกหนึ่งคันเดี๋ยวให้ฟุกไปล้างเลย มันยังมี B24 เนาะ B24 ยังไม่ได้ล้าง แล้วก็จะมีคันนี้ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวให้ฟุกเอาไปล้างเลยคันนี้ลูกค้า ผล ยื่นสินเชื่อไม่ผ่านนะครับเพราะว่าลูกค้า ที่ดินไม่พอนะครับก็เลยหลุดจองนะครับตัวนี้ก็ใครอยากจะจองก็เข้ามาจองได้นะครับตัวนี้ ดาวน้อยส่งถูกนะครับส่งน่าจะปีละ 40,000 กว่าบาทครับวางดาวไม่ถึงแสนนะครับคันนี้วางดาวไม่ถึงแสนหรือจะใช้เงื่อนไขของฟรีดาวก็ได้นะครับเป็นยันมา51แรงนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับยันมา39แรงม้า นะครับ ตัวนี้ปี 64 นะครับ วางดาว 103,000ส่ง 6 ปี ปีละ 48,000นี่เป็นไงพี่น้องงามๆเลย นะครับรถสภาพนี้นะครับ 48,000เดี๋ยวผมเช็คเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็แถมท่อซิ่งให้อีกนะไม่ใช่แค่ว่าเราขายเราปล่อยไปสภาพนี้นะครับ เรารวมเช็คให้เรารวมเก็บสีเรารวม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ตามมาตรฐานของรถศูนย์เลยนะครับ ที่ออกไปนะครับ มาดูโซลิดอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้โซลิด S26 คันนี้วางดาวที่ 88,000ส่งงวดที่ปีละ 21,000 บาทนะครับตัวนี้ส่ง 6 ปีนะครับ อีกหนึ่งคันครับโซลิด50 แรงม้านะครับ ที่จริงตัวนี้วางดาว 140,000นะครับ แต่ว่าทีนี้ผมช่วยดาวให้วางดาวที่ 120,000พอนะครับ ส่งงวดที่ปีละ 88,000ตัวนี้ส่ง 6 ปี รถปีเดียวนะครับ คันนี้รถปี 67 นะครับ มาชมอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ TT 3.50 Ford New Holland 3.50 ครับ ตัวนี้ตัดสดนะครับ 440,000นะครับ ไม่ได้จัดนะครับ ตัวไหนบอกผ่อนได้ผมบอกว่าผ่อนนะครับ ผมจะพูดยอดจัดเลยนะครับ เพราะว่ารถทุกคันที่ร้านก็ส่วนมากจะเป็นเงินสดอยู่แล้ว ผ่อนได้แค่ยันม่านะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ผานพรวนยกร่องขุดมันหางตัดหญ้านะครับ หรือว่าล้อเหล็กล้อพายนะครับถังปุ๋ยริปเปอร์พวกนี้นะครับ สามารถผ่อนสามารถดาวน์ได้นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 อันนี้ก็จะเป็นในโซนของรถเกี่ยวที่ลูกค้าจองนะครับ แล้วก็เช็คเราเก็บงานให้แบบนี้ เดี๋ยวพาไปแอบดูรถ 39 แรงที่ช่าง กำลังเช็คเก็บงานนะครับเนี่ย เก็บให้ใหม่ทั้งหมดแบบนี้นะครับนะเห็นไหมทำสีแล้วแบบนั้น สวยๆเลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ ในช่องทางที่เรา